ผมพาไปดูบรรยากาศที่แรกเลยที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับกับบรรยากาศการเปิดเทอมในช่วงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้นะครับซึ่งบรรยากาศแต่ช่วงเช้าเนี่ยคึกคักเลยทีเดียวหลายโรงเรียนนั้นคัดกรองนักเรียนตั้งแต่ประตูทางเข้าเลยทีเดียวครับ ไปที่โรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีนะครับนายรณชัยจิตวิเศษผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยศึกษาธิการจังหวัดพิษณุโลกนายลือชัยชูนาคานายไกรสุขเพชรบูรณินนายแพทย์สาธารณสุขและผู้ที่เกี่ยวข้องออกตรวจประเมินความพร้อมของการเปิดการเรียนแบบออนไซต์ที่เปิดเป็นวันแรกนะครับทั้งนี้แบ่งการตรวจออกเป็นห้าสายทางด้วยกันเลยนะครับซึ่งผู้ว่าเนี่ยจะออกตรวจที่โรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีมอบหมายผู้ที่เกี่ยวข้องตามโรงเรียนอีกก็คือจะมีวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยพิษณุโลกอันนี้จะเป็นโรงเรียนกินนอน
ค่ะ
โรงเรียนจ่านกร้องนี่อยู่กลางใจเมืองโรงเรียนจ่าการบุญอยู่ข้างๆวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารและสุดท้ายคือโรงเรียนอนุบาลโรจนวิทย์ออกไปทีเดียวพร้อมกันห้าสายเลยนะครับ
ใช่นะคะทั้งนี้โรงเรียนต่างๆนะคะคุณผู้ชมค่ะที่ได้รับอนุญาตให้เปิดการทำการเรียนการสอนเนี่ยต้องผ่านการเกณฑ์ประเมินด้วยนะคะตามมาตรการไทย Stop COVID Plus ซึ่งขณะนี้มีจำนวนทั้งสิ้น สามร้อยยี่สิบสี่ แห่งเปิดทำการเรียนการสอนแบบออนไซต์หรือพื้นที่การเรียนการสอนที่ปลอดภัยนั่นเองทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะคะยังได้กล่าวเพิ่มเติมกับผู้สื่อข่าวอีกค่ะว่าขอให้มั่นใจว่าทางสถานศึกษาได้มีมาตรการในการดูแลบริหารจัดการเพื่อให้ลูกหลานของท่านมีความปลอดภัยเข้าสู่ระบบการเรียนการสอนตามมาตรฐานการศึกษาและเมื่อการสถานศึกษานะคะเปิดเรียนแล้วจะได้นำผลการปฏิบัติมาเข้าสู่กระบวนการในการประเมินผลนำไปสู่การเฝ้าระวังไม่ให้มีเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แพร่ระบาดในสถานศึกษาได้ค่ะ
สำหรับวัคซีนสำหรับบุคลากรครูในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับยังเตรียมการเพื่อการจัดสรรให้กับครูนะครับซึ่งเนื่องจากได้รับมาจำนวนไม่เพียงพอต้องรอในล็อตเดือนสิงหาคมเพราะจังหวัดพิษณุโลกมีประชากรที่อยู่ในกลุ่ม หกสิบ ปีและโรคประจำตัวเนี่ยเป็นจำนวนมากทำให้วัคซีนเนี่ยค่อนข้างจะมายังไม่ค่อยเพียงพอนะฮะจึงขอความร่วมมือครูนักเรียนและช่วยดูแลตัวเองกันในระยะนี้ด้วยเพราะว่าตั้งแต่ช่วงเช้านะครับมีการสัมภาษณ์สดที่จังหวัดอุทัยธานีกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่นั่นเนี่ยบริบทจะคล้ายๆกันครับคือหนึ่งดูตามเกณฑ์อายุแต่ละจังหวัดซึ่งมีไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัววัคซีนที่เข้ามาก็จะจัดสรรตามประชากรที่ร้องขอและจองวัคซีนไว้ดังนั้นครับ
ถูกต้องค่ะ อือหือ
อาจารย์ครูได้รับวัคซีนแน่นอนนะครับแต่ต้องรอเป็นล็อตไปนะครับซึ่งก็มีเขาเรียกว่ากำหนดการที่แน่นอนอยู่นะครับ
ใช่เห็นประโยชน์เห็นความสำคัญของการลงทะเบียนเพื่อรับวัคซีนโควิด สิบเก้า หรือยังคะคุณผู้ชมคะการลงทะเบียนนั้นมีผลต่อวัคซีนล็อตต่างๆที่จะลงมาในแต่ละพื้นที่นะคะเพราะฉะนั้นต้องให้ความสำคัญกับการลงทะเบียนด้วยค่ะ
คุณศิรินาครับพาไปอีกสี่สายที่เหลือหน่อยว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมกับผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นสาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยเขาลงไปดูที่ไหนกันบ้าง
ค่ะ ได้เลยค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะจะเป็นโรงเรียนนะคะในกลุ่มระดับชั้นประถมศึกษาค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าน้องๆหนูๆบรรยากาศเปิดเทอมวันแรกจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ที่โรงเรียนจากการบุญนะคะในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกค่ะทางด้านท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะคะคุณพิสิทธิ์กิจบุญอนันต์พร้อมด้วยท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลกท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตการศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตหนึ่งพร้อมผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะก็เตรียมความพร้อมเกี่ยวกับมาตรการต่างๆค่ะเพื่อที่ให้น้องๆหนูๆเนี่ยได้มาโรงเรียนได้ตามปกติทางด้านท่านรองผู้อำนวยการรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนจากการบุญนะคะก็ได้บอกว่าโรงเรียนมีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนมีมาตรฐานในการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ผ่านมาตรฐานดังนี้นะคุณผู้ชมคะจุดรับส่งเมื่อก่อนคุณพ่อคุณแม่จะจอดส่งลูกรับลูกตรงไหนก็ได้
ครับ
แต่ยุคนี้สมัยนี้มีจุดรับและส่งท่านต้องไปตามประตูที่เขากำหนดอย่างโรงเรียนจากการบุญเนี่ยเขาใช้นะคะเด็กป หนึ่งถึงป สาม ให้เข้าทางประตูหนึ่งการส่งนักเรียนป สี่ถึงป หก ให้ไปประตูสอง
ครับ
หากจะเข้ามาในบริเวณโรงเรียนเนี่ยก็ต้องผ่านจุดคัดกรองก่อนที่สำคัญคุณต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะ
ครับ
แล้วก็ยังเน้นย้ำว่าการจะรับจะส่งต้องอยู่ในจุดที่โรงเรียนกำหนดเท่านั้นค่ะ
ครับซึ่งการจัดการเรียนการสอนก็จะมีออนไลน์และ onsite ควบคู่กันไปแบ่งเป็นกลุ่ม A และกลุ่ม B ในช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสามสิบ มิถุนายนโดยสลับชั้นเรียนอยู่ที่บ้านเรียนออนไลน์กันเพื่อลดความแออัดนั่นเองเดี๋ยวไปอีกจุดหนึ่งที่โรงเรียนอนุบาลโรจนวิทย์มาลาเบียงครับก็มีกำหนดการในการจัดกลุ่มเช่นเดียวกันนะครับว่าเป็นการคัดกรองหน้าโรงเรียนไม่อนุญาตให้ผู้ปกครองเข้าไปส่งภายในโรงเรียนนะครับยกเว้นเคสที่มีความจำเป็นเช่นน้องๆเองเนี่ยอาจจะขาเจ็บหรืออะไรก็ตามแต่นะครับและจัดจุดคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิในพื้นที่แอลกอฮอล์เจลล้างมือตรวจเช็คนักเรียนทุกคนสวมแมส ตามมาตรการของสบคทุกอย่างเลย สี่สิบสี่ ข้อและมีการแยก ของใช้ส่วนรวมนะครับอย่างเช่นช้อนส้อมอาหารกลางวันของเด็กเนี่ยอย่างชัดเจนคืออยากจะ ทำความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนนะครับว่าในขณะนี้เองโรงเรียนที่ผ่านมาตรการ สี่สิบสี่ ข้อของสบคเนี่ยในการทำการเปิดการเรียนการสอนเนี่ยจะมีมาตรฐานที่เหมือนกันทุกข้อนะครับคือหนึ่งจัดให้ผู้ปกครองส่งในจุดที่ให้ส่งและพักคอย
ถูกต้องค่ะ
ไม่อนุญาตให้เข้าภายในโรงเรียนโดยเด็ดขาดตั้งแต่ชั้นระดับอนุบาลเป็นต้นมาเลย
แล้ว แล้วเวลาไปส่งเนี่ยจะอยู่กับลูกนานๆได้ไหมคะคุณวิน
หมายความว่าอยู่ในรถหรืออยู่ที่ไหนครับ
ก็คือพาลูกไปส่งที่โรงเรียนอยู่ตรงจุดรับส่งตรงนั้นนานๆเลยอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับชัดเจนเลยนะฮะก็คือว่าลงจากรถเสร็จแล้วพ่อแม่ผู้ปกครองมีหน้าที่รับและส่งแต่อย่าลืมอีกจุดหนึ่งนะครับคือรถโดยสาร
อืม อือ ถูกต้อง
อย่างเช่นรถตู้อันนี้ก็จะมีจุดพักคอยและจุดให้จอดเพื่อส่งถ้าท่านผู้ชมอาจจะย้อนแย้งบ่นกับผมมาว่าใช่สิส่งตอนเช้าเนี่ยระบบนี้เนี่ยรถติดยาวเป็นหางว่าวเลยทีเดียวต้องเลือกแหละครับ
ค่ะ
นะฮะเพื่อสุขภาพของบุตรหลานของท่านนะครับ